สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr.Pongsiri Talk นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในส่วนของเรื่องที่หนึ่งนะครับสถิติการเปิดสอบนักวิชาการศุลกากรนะครับ สถิติการเปิดสอบนักวิชาการศุลกากรนะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณปี ห้าหนึ่งแล้วกันนะครับ ตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง เราเอาตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง เป็นหลักเกณฑ์สำคัญก่อนแล้วกันนะครับ ปี ห้าหนึ่ง นะก็มีการเปิดสอบนักการศุลกากรแล้วนะครับ ตอนนั้นเขาเรียกว่าเจ้าที่ตรวจสอบศุลกากรสามนะครับ คือในส่วนของนักการศุลกากรนะครับ คือเราต้องเข้าใจว่าในปีในพรบข้าราชการพลเรือนนะครับ ประมาณปี ห้าหนึ่ง นะครับ ที่เขามีการปฏิรูปข้าราชการพลเรือนนะครับ จากระบบที่เป็นระบบ C นะครับ เป็นระบบเป็นระบบ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ อะไรเงี้ย แล้วมาเป็นระบบแท่งปฏิบัติการชำนาญการ เอ้ย ระบบแท่งนะครับ คือแท่งทั่วไป แท่งวิชาการนะครับ แท่งอำนวยการ แล้วก็แท่งบริหารต่างๆนะครับ มันก็จะมีการยุบนำในส่วนของตำแหน่งนักการศุลกากรเมื่อก่อนนะครับ ในทางกรมศุลกากรมันจะมีอยู่ประมาณ สามตำแหน่งหลัก ถือว่านักการศุลกากรเนี่ยมันจะแบ่งแยกเป็นสามตำแหน่งหลัก ก็คือ หนึ่งตำแหน่งเจ้าที่ตรวจสอบนะครับ ก็คือในตรวจนั่นเองนะครับ ก็คือละสองเจ้าที่ประเมินนะมีในตรวจมีประเมินนะมีจริงมีพิธีการนะแล้วก็อีกอันหนึ่งจริงก็มีเอ็กซเรย์นะครับ ก็คือลักษณะประมาณนี้แหละ สามสี่ ตำแหน่งนี่แหละนะครับ และเขาก็จะมารวมยุบรวมกันเป็นในส่วนของตำแหน่งเดียวนะครับ ก็คือเรียกชื่อว่าเป็นตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรนะครับ แต่ในส่วนของปี ห้าหนึ่งเนี่ยยังเปิดสอบนะในส่วนของตำแหน่งเจ้าที่ตรวจสอบศุลกากรอยู่นะครับ ก็คือลักษณะของการทำงานเป็นเจ้าที่ในตรวจนี่แหละนะครับ ก็เป็นเจ้าที่ตรวจสอบศุลกากรสาม และต่อมานะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยก็ เป็นเป็นการเปิดเริ่มต้นนะครับในส่วนของการเปิดตำแหน่งนักการศุลกากรนะซึ่งเป็นรุ่นที่ผมสอบนี่แหละนะครับบัญชีนี่แหละ สองห้าห้าหก นักการศุลกากร แล้วก็ประมาณปี ห้าแปด ก็เปิดนักการศุลกากรอีกทีหนึ่งแล้วก็แล้วก็ปี หกหนึ่งนะครับก็มีการเปิดนักการศุลกากรแล้วก็ปี หกสี่ นะครับซึ่งปีที่แล้วนะครับในส่วนของปี สอง ปีที่แล้วนะครับเป็นเรื่องของนักการศุลกากรนะครับก็มีความเฉลี่ยนะเราเราดูจากค่าเฉลี่ยของปี ห้าหก ห้าแปด หกหนึ่ง หกสี่ แล้วกันนะครับค่าเฉลี่ยประมาณ สอง ปีต่อหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าอายุบัญชีประมาณ สอง ปีนะสองปีกว่า สอง ปีนิดๆเดี๋ยวเขาก็เปิดละนะครับคาดว่ารอบหน้านะจะเปิดในประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะว่าในส่วนของบัญชีปี หกสี่นะที่ล่าสุดนี่แหละหมดอายุนะครับในส่วนของวันที่สามนะครับบัญชีหมดอายุในวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับดังนั้นก็คือคาดว่าจะเปิดสอบในรอบหน้านะครับก็หลังจากในส่วนของการหมดอายุไปก็ประมาณในส่วนของต้นปีนะครับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็พยายามเตรียมตัวกันได้เลยนะครับ